ขบวนพาเหรดผลงานศิลปะจากทั้ง สิบแปด อำเภอของเชียงรายค่ะ ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมกันอย่างกลมกลืน มีความงดงามอลังการ สร้างความประทับใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว นี่เป็นกิจกรรมเชียงรายอาร์ตคาร์นิวัล สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม บริเวณถนนสายหลักในตัวเมืองเชียงราย งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติกำหนดจัดขึ้นระหว่าง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ล่าสุดมีการเปิดตัวศิลปินที่จะเข้าร่วมจัดแสดงผลงานทางศิลปะจำนวน ยี่สิบ คนจากทั้งหมด หกสิบ คนจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่ากิจกรรมภายในงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินอกจากจะมีการจัดแสดงผลงานแล้ว ยังมีการจัดแสดงแบบพาวิลเลียนและกิจกรรมเสริมอย่างภาพยนตร์การแสดงต่อเนื่องตลอดระยะเวลา ห้า เดือน ซึ่งก็จะทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเชียงรายและประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ